สวัสดีค่ะ วันสำคัญวันหยุดราชการ ประจำเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2565 นะคะ ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ค่ะ ได้แก่นะคะ วันที่ 1 ธันวาคม วันเอดส์โลก และวันดำรงราชานุภาพค่ะ วันที่ 3 ธันวาคม วันคนพิการสากล วันที่ 4 ธันวาคม วันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ วันที่ 5 ธันวาคม วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันดินโลก วันที่ 7 ธันวาคม วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาค่ะ วันที่ 9 ธันวาคม วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล วันที่ 10 ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญ วันที่ 16 ธันวาคม วันกีฬาแห่งชาติ วันที่ 25 ธันวาคม วันคริสต์มาสค่ะ วันที่ 26 ธันวาคม วันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ วันที่ 28 ธันวาคม วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวันสุดท้ายนะคะ วันที่ 31 ธันวาคม เป็นวันสิ้นปีค่ะ สรุปวันหยุดราชการมี 5 วันนะคะ วันที่ 5 วันที่ 10 วันที่ 12 วันที่ 30 และวันที่ 31 ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ